同学们，大家好，今天我们来学习汉语。还记得我吗？我是谁呀？我是ติ๊ก老师。สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาภาษาจีนนะคะ กับครูติ๊กเองค่ะ ยังจำกันได้อยู่ไหม ไม่เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพินอินค่ะ อยากจะให้เด็กๆได้ทบทวนก่อนที่จะเข้ามาเรียนในห้องเรียนกันนะคะ เอาละค่ะ พินอินคืออะไร ยังจำกันได้อยู่ไหมคะ พินอินคือตัวช่วยอ่านภาษาจีนนะคะ วันนี้เราจะเรียนในส่วนของพยัญชนะกันนะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ 23 ตัวนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราจะเรียนรู้ไปทีละบรรทัด ยังจำกันได้อยู่ไหมคะ บรรทัดหนึ่งก็จะมีเสียงที่คล้ายกัน บรรทัดที่ 1 เลยดีกว่านะคะ แบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ คำที่ 1 เลย ปัว ปัว คำที่ 2 พัว พัว คำที่ 3 มัว มัว คำที่ 4 ฟัว ฟัว อันนี้คือบรรทัดที่ 1 นะคะ มีคำที่อ่านออกเสียงสระเดียวกัน ปัว พัว มัว ฟัว นะคะ สระอัวนั่นเองนะคะ ต่อไปบรรทัดที่ 2 เราจะเริ่มด้วยคำนี้ค่ะ เตอ เตอ เทอ เทอ เนอ เนอ เลอ เลอ มีด้วยกัน 4 ตัวนะคะ เตอ เทอ เนอ เลอ โอเคค่ะ ต่อไปบรรทัดที่ 3 นะคะ เรายังอยู่ในสระเอ เกอ เคอ เฮอ เอามาอีกครั้งนะคะ เกอ เคอ เฮอ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปบรรทัดที่ 4 ออกเสียงเป็นสระอีนะคะ จี จี ชี ชี ซอโซ่ค่ะ ซี ซี เอาละ บรรทัดนี้จะเป็นจอจาน ชอช้าง และซอโซ่ บวกกับสระอีนะคะ บรรทัดต่อไป เราจะยังคงแพทเทิร์นเดิมนะคะ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ค่ะ แต่ให้เราม้วนลิ้นด้วยนะคะ สังเกตลิ้นเหล่าซือดูดีๆนะคะ ให้ม้วนลิ้นแบบนี้ จือ ปากจูนิดนึง เอาใหม่อีกครั้งค่ะ จือ จอจานนะคะ ต่อไปชอช้าง ชือ ชือ ซอโซ่ค่ะ ชือ ชือ ยอยักษ์ค่ะ ยือ ยือ เป็นยังไงคะ บรรทัดสุดท้ายนะคะ หลักการของการออกเสียงบรรทัดนี้นะคะ ให้เด็กๆนำฟันบนกับฟันล่างกระทบกัน และเอาลมออกมาทางร่องฟันนะคะ แพทเทิร์นเดิมค่ะ จอจาน ชอช้าง แล้วก็ซอโซ่นะคะ สระอือเช่นเดียวกันค่ะ จือ จือ ชือ ชือ ซือ ซือ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สองตัวสุดท้ายนะคะก็คือ อี อี แล้วก็ อู อู สองตัวนี้นะคะมีลักษณะพิเศษก็คือเป็นเสียงกึ่งพยัญชนะและกึ่งสระนั่นเองนะคะ เป็นไงคะ อันนี้เป็นการทบทวน เพราะเมื่อเปิดเรียนเจอกันในห้องเรียน เราก็ยังต้องใช้สิ่งนี้อยู่นะคะ และทั้งหมด 23 ตัวให้เด็กๆไปทบทวนดีๆ และอย่าลืมเขียนลงในสมุดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ 再见。